เปิดสามเหตุผลศาลยกคำร้อง บิ๊กโจ๊ก ฟ้อง บิ๊กเต่า คดีที่ บิ๊กโจ๊ก ฟ้อง บิ๊กเต่า ในความผิดหมิ่นประมาทโดยยื่นฟ้องตั้งแต่วันที่ ยี่สิบสอง มีนาคม สองพันห้าร้อยหกสิบเจ็ด คำร้องระบุว่า บิ๊กเต่า ที่เป็นรองหัวหน้าพนักงานสอบสวน ในคดีเว็บพนันออนไลน์ แล้วให้สัมภาษณ์สื่อมวลชนกล่าวหาใส่ร้ายว่าโจทก์ทรยศสำนักงานตำรวจแห่งชาติ ตลอดจนเคยทรยศผู้บังคับบัญชามาแล้ว เมื่อวันที่ ยี่สิบสอง กุมภาพันธ์ ศาลพิเคราะห์พยานหลักฐานโจทก์ในชั้นไต่สวนมูลฟ้องที่โจทก์อ้างตนเองเป็นพยานเบิกความได้ความว่า ขณะโจทก์ดำรงตำแหน่งรองผู้บัญชาการตำรวจแห่งชาติมีชื่อเล่นว่าโจ๊ก วันเกิดเหตุจำเลยให้สัมภาษณ์ต่อสื่อมวลชนโดยระบุว่า โปรดอย่าทำร้ายองค์กรโปรดอย่าทรยศองค์กรตัวเองนะครับเหมือนที่ท่านทรยศเจ้านายมาแล้วหลายคน ถือเป็นการชี้นำให้สังคมเข้าใจผิดว่าโจทก์เป็นคนที่ทรยศต่อผู้บังคับบัญชาหลายคนทรยศต่อองค์กรสำนักงานตำรวจแห่งชาติ ศาลได้พิเคราะห์ว่านอกจากต้องพิจารณาข้อความที่จำเลยกล่าวเป็นหมิ่นประมาทหรือไม่ ยังต้องได้ความว่าการใส่ความดังกล่าวได้ระบุถึงตัวบุคคลผู้ถูกใส่ความเป็นการยืนยันรู้ได้แน่นอนว่าเป็นใคร รวมทั้งต้องพิเคราะห์ว่าผู้อ่านหรือฟังข้อความสามารถทราบได้หรือไม่ว่าบุคคลที่ถูกกล่าวอ้างนั้นเป็นผู้ใด ดังนั้น หนึ่ง เมื่อปรากฏว่าผู้ถูกดำเนินคดีมีหลายคน พฤติการการทรยศองค์กร หรือทรยศเจ้านายนั้นเกิดขึ้นได้กับบุคคลทุกคน สอง กรณีอ้างถึงคำว่าผู้บังคับบัญชาในคำสัมภาษณ์สำนักงานตำรวจแห่งชาติมีหลายหน่วยในองค์กรไม่ได้มีแต่โจทก์เท่านั้น สาม รวมทั้งโจทก์ไม่ได้มีเอกสารพยานหลักฐานอื่นใดมายืนยันเพิ่มเติม พยานหลักฐานที่โจทก์นำเข้าไต่สวนจึงไม่มีมูลให้ประทับฟ้องไว้พิจารณาพิพากษายกฟ้อง